โอเค สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับผม อยู่กับผมมิงมิงกับวันนี้เกม Skill Legends Royale นะ มา มาลุยกันดีกว่ารอบนี้จะได้เล่นสายอะไร ผมจะพยายามเล่นเจ้าตัวใหม่นะฮะ ตัวใหม่ตัวอะไรวะที่ว่ายังไม่ได้เล่นตัวไหนนะ มาเจ้า tarot card ใช้เองนี่แหละนะฮะ Demon Duke Alchemist เอาละ Dragon Overlord มังกรทอง เอามังกรทองก่อนก็ได้มา ผมเคยกด tarot card ไป สิบ ครั้งนะ ซึ่งมันจะเป็นการ random วนมาซ้ำด้วยนะ ไอผมตอนแรกก็นึกว่าจะไม่มีการวนซ้ำว่ะ ไอ้บ้าเอ้ย มันวนซ้ำทุกคน โอ้ อยากจะร้องไห้นะ ผมกด tarot card ไปเสียฟรีๆเลย สิบ ครั้ง ตอนแรกผมนึกว่ามันจะเป็นการ random เอ่อ pick up character ขึ้นมาใหม่เพื่อที่จะ เอ่อ คือไม่มีการวนซ้ำแม่งวนซ้ำรัวๆ เจอแต่กอบลินนะ ซึ่งมันเป็นตัวที่ผมอยากเล่นนั่นแหละ แต่ว่าจะทำคอนเทนต์อะไรอะกับกอบลิน พันศาสตราวุธก็ทำไปแล้วนะ บ้าเอ้ย อ่ะ เดี๋ยวรอบนี้ผมจะเล่นร่างมังกร healing ก็แล้วกันนะ เอ่อ จะเอา healing กับมังกร ulti เอามาเป็นตัวหลักนะ คือผมจะกด เอ่อ random กรณีที่ไม่เจอ healing ก็แล้วกันนะ เพราะว่าเดี๋ยวจะเอา max เลือดอะไรพวกนี้ขึ้นมา ผมจะกด ulti กับ healing เท่านั้นนะ ถ้าไม่เจอ ulti กับ healing ผมจะกด random ทั้งหมดเลยก็แล้วกันนะ อยากจะเล่นมังกรสาย ulti เหมือนกัน เพราะว่า ulti ของมันยิ่ง late game ก็ยิ่งแรงนะ ก็คือจะเอาเลเวลของเรากับศัตรูมาบวกกันแล้วก็คูณ ยี่สิบ เอาตอนนี้เหลือคูณ สิบห้า แล้วโดน nerf มานิดนึงแล้วนะ แล้วก็ max เลือดจาก ยี่สิบห้า เหลือ ยี่สิบ โดน nerf มาแล้วว่ะ ไอ้เยี่ยม เพื่อนๆ มังกรมันเก่งเกินจนโดน nerf มาแล้วว่ะ เอาแล้วว่ะ เอาแล้วว่ะ มังกรโดน nerf เลือดหายไปกี่เท่าไหร่วะ เอ่อ ยี่สิบห้า หาย ยี่สิบ เลือดหายไป หนึ่งในห้า โดยประมาณนะฮะ แม่เมยมันจะยังเก่งไหมวะเนี่ย อ่า เอช พี Charge แล้วก็ตรงนี้เอาเป็น Healing ครับผม ผมจะเอาสาย heal เป็นหลัก แล้วก็เอาเอา ulti มาเป็นอันที่สอง แล้วนอกนั้นจะเป็น random นะ เอ้าทำไมแตกแล้วเรียบร้อย โดนอะไรเนี่ย น่าจะโดนเจ้านี่แน่เลย คนที่พอจะน็อกเจ้า Warlord ที่เอา God of Death ตั้งแต่ต้นเกมได้ เอาเฮ้ย Sky Hurricane ยังไงเนี่ยกะจะเล่นตัวเนี้ยสายยิ่งเร็วยิ่งทำ damage ได้ก็ยิ่งไวพวกนี้นะ ผมว่าเขาน่าจะโดนเจ้า For Forest Ranger กระทืบนะ เอาแล้ววะผมรู้สึกมังกรมันอ่อนลงหรือเปล่าวะเนี่ย ไอ้บ้าเอ้ย โดน nerf นะ โดน nerf ทั้ง ulti โดน nerf ทั้ง talent ตรงนี้ไม่มีของที่ผมอยากได้ ฉะนั้น random ครับผม เอาตีแล้ว healing จะได้มาเพิ่ม projectile ได้นะ random หนึ่งครั้ง แล้วก็ตรงนี้ไม่มีอะไรก็ random ครับผม ตรงนี้ไม่มีของที่อยากได้รอบหน้าก็จะ random อีกนะ Healing Healing โอเค Healing Wound Healing Base Healing Poison โอเค good เจอคุณ Bash Mode บี ที ซี Mode อะไรคนนี้ถือ Bitcoin เหรอวะเนี่ย ถือเลยนะ All Time High อีกแล้วนะแสนสองแล้วป่ะ อืม แต่ว่าค่าเงินไทยตอนนี้แข็งนะเหลือประมาณ สามสิบเอ็ด บาทป่ะวะ อืม ถามว่าค่าเงินแข็งดีไหม มัน มันก็เหมือนจะดีนะ เออสำหรับคนที่ว่าใช้จ่ายกับช้อปปิ้งนะ แต่ว่าสำหรับคนที่ เออ อยากเอาเจ้านี่ ผมมี skill ไม่ซ้ำกี่ skill แล้ววะ ผมมี skill ไม่ซ้ำแปด skill แล้วนะฮะ ฉะนั้น เอาก็ได้มา เอาได้เอาได้มา Random หนึ่งอัน แล้วก็ Random อีกนะฮะ แล้วก็ ulti เอา ulti เนาะ แล้วก็ Healing เอา Healing ครับผม แล้วก็เอา ulti โอเค Explorer Pickaxe เจ้า Relic ชิ้นนี้จะดีมาก ๆ เลยสำหรับตัวละครที่สามารถ Random Skill ได้นะ ที่ผมนึกออกตอนนี้เลยก็คือเจ้า Goblin กับเจ้า Overlord Dragon นี่แหละนะฮะ ที่ว่าต่อให้ได้ skill ไม่ซ้ำในสายมา มันก็จะได้เอ่อ stat นะไม่ว่าจะเป็น Max เอช พี ไม่ว่าจะเป็น Magic Damage อะไรพวกนี้แต่ผมว่าต่อไปมันก็จะมีตัวละครอย่างเงี้ยมาเรื่อยๆ แล้วผมดันชอบซะด้วย เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะถอดสมองเล่นดีนะ โอ้ ตรงนี้เก่งมากเลยเนี่ย เขากำลังจะกระทืบผมอีกแล้วนะฮะ เรียบร้อย Damage ห้า เลือดยังไม่ลดเลย แสดงว่าคนนี้นี่แหละนะที่ว่าโค่นเจ้า Warlord นะ Random หนึ่งอัน Healing หนึ่งอัน Random ครับผม Healing มา Random ไป แล้วก็ตรงนี้ผมจะเอา Life Steal Damage มาก่อนนะ เพราะว่าเดี๋ยวเจ้า Therapy Ray มันจะได้มาเป็น Effect Combo นะ ทุกๆ ครั้งที่ผมทำ Damage ได้มีโอกาส สามสิบห้า สามสิบเปอร์เซ็นต์ที่จะได้ Heal ยี่สิบ มันจะมาเป็น Chain Loop กับเจ้า Therapy Ray พวกนี้นะ แล้วก็ตอนนี้ Damage ของผมมันยังไม่ค่อยมีนะทุกคนนะ มันจะต้องค่อยๆ stack ไปเรื่อยๆ เนี่ยตีปกติกับแปะพิษเนี่ยตอนนี้ผมมี Damage อยู่แค่เนี้ยเพื่อนๆดูดิแม่งเอ้ยอย่างง่อยนะ ติด cri ไปเลยไปบ้าเอ้ยงอนงอนเกมนะ โอเค Venom Dragon ก็เกมไว เอา random หนึ่งครั้งนะ ตรงนี้ไม่มี Healing กับไม่มี ulti เอา random ไป ulti ที่ผมต้องการก็คือ stun ครับผม แล้วก็ random อีกครั้งหนึ่งนะ ตรงนี้เอาเป็น เอช พี Charge เนาะ เพราะว่าผมต้องการสาย ulti นะฮะ Therapy Ray ก็เริ่มจะอยากได้แล้วสิ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งแล้วกันนะทุกคน Life Steal Damage ได้มา chain chain skill อันนึงละ เดี๋ยวที่เหลือผมจะเอา Therapy Ray มาก่อนนะฮะ max เลือด Talent โดน nerf ไปประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ว่าจาก ยี่สิบห้า เหลือ ยี่สิบ หายไป ห้า ก็ประมาณ หนึ่ง ใน ห้า ใช่ไหมเออ ต้องต้องเรียกว่าประมาณ หนึ่ง ใน ห้า เนาะอืม ส่วน ulti ก็โดน nerf ไป ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์อืม โดยประมาณนะฮะ random หนึ่งครั้ง แล้วก็ตรงนี้เอาเป็น Healing Haste นะ ตรงนี้ Random ครับผม Healing มา โอเค Random อีกครั้งหนึ่งโอเค Tenacious Life Tenacious Life เอามา แล้วก็เอา Therapy Ray หนึ่งอันนะฮะ อ่ะ แค่นี้ผมก็จะมี Damage มาละ แล้วเดี๋ยวตรงเนี้ยค่อยว่ากันนะ ไอ้นี่ Regen ไอ้นี่ทุกครั้งที่ทำ Damage ได้จะมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ที่จะฟื้น Energy เดี๋ยวผมจะดู Damage ที่ผมทำได้ก่อน โอเค ตีที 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 โอเค เดี๋ยวผมจะเอา Life Steal Damage นะฮะ ไอ้ทุย ไม่ใช่ ผมจะเอาเจ้า ไอ้ที่ว่าทำ Damage ได้แล้วมีโอกาส Regen Energy นะฮะ นี่นี่ Charge Damage โอเค ผมจำชื่อไม่ได้นะ แล้วก็เดี๋ยวรอบหน้าผมจะเอา stun ครับผม รอบหน้าผมจะเอา stun นะ เฮ้ย หรือว่าเอาเจ้านี่ก่อนดี เพราะว่า stun กว่ามันจะโหดมันก็ต้องเป็นเลเวลสามพวกนี้ แต่จริงๆอ่ะ มันโหดตั้งแต่เลเวลหนึ่งแล้วนะ ใครที่ยังคิดว่า skill stun level หนึ่งกระจอก ผมขอบอกเลยว่าคุณพลาดแล้วนะ การที่ว่าเพื่อนๆสามารถหน่วง หน่วง combo หรือว่าขัดจังหวะอีกฝั่งหนึ่งได้แม้แต่แค่วินาทีเดียวนะทุกคนนะ บอกไว้เลยนะว่าอีกฝั่งหนึ่งบางบางทีเขาทำ max speed attack speed ได้จนถึงเกือบเกือบสิบพวกนี้นึกออกปะแล้วหนึ่งวิที่เขาโดนขัดก็คือ damage เขาหายไปหลักพันเลยนะ ผมบอกไว้ก่อนนะ โอเค เจ้านี่น่าสนใจมาก Goblin Grinder น่าสนใจมาก เพราะว่าผมยังไม่มีของเติมเลือดใช่ไหมฉะนั้นเอามานะ เนี่ยหน่วงได้ประมาณ ศูนย์จุดสอง ถึง ศูนย์จุดห้า ถ้าเกิดเขามี Attack Speed สิบ เขาจะตีช้าลงประมาณ สองถึงห้า ฮิต นึกออกไหมฮะ เออ แล้วตรงนั้นนั่นแหละหายนะนะ ฉะนั้น stun ultimate นะ แล้วก็ตรงนี้ Charge Attack Random หนึ่งครั้ง ulti ครับผม ตรงนี้ก็ขอเป็น เอ่อ เอาเลือดดีป่ะ Random ไป เออ Random ดีกว่านะ แล้วก็ตรงนี้ผมสามารถเอาได้เลยหนึ่งครั้งเพื่อที่จะได้เงินอีก ยี่สิบ ดอกเบี้ยผมก็จะได้ ห้าร้อย เหมือนเดิม โอเค แม็กเลือดตอนนี้ ห้าร้อยยี่ จากปกติผมจะต้องได้ประมาณ ยี่สิบหกคูณยี่สิบห้า ได้ประมาณ หก เกือบเกือบเจ็ดร้อย ไปแล้วนะ โดน nerf ลงไปเยอะนะ อ่า เจ้า Forest Ranger ตอนนี้ยังไง เนี่ยพอผม stun เขาอ่ะ เขาก็ออก ulti ไม่ได้เห็นไหมฮะ เมื่อกี้ประมาณหนึ่งวิ โอเค ตรงนี้ผมน่าจะยังแพ้ก่อน แต่เดี๋ยวผมจะเอาคืนให้ดูนะฮะ Goblin Grinder ได้ทำงานหรือเปล่า ยังไม่ได้ทำ โอเค Random หนึ่งครั้ง แล้วก็ตรงนี้เอาเป็น Healing Haste นะฮะ Random อีก อ่า ตรงนี้ผมต้องการเลือด ฉะนั้น เอช พี Frenzy ครับผม โอ้โห Natural Healing เพิ่งจะมา ขอบคุณ นะ แล้วก็ไป Base Haste นะ แล้วก็ Healing Ulti อ่ะ โอเค Pre Battle Wound ไม่จำเป็นสำหรับผม ผมต้องการ Time Curse นะ เพราะว่ายังไงผมก็ต้องเล่นเกมยื้ออยู่แล้วนะ เจอคุณ บี ที ซี Mode ยังไง Time Curse มีละ ผมน่าจะพ่ายแพ้ว่ะทุกคน เรียบร้อยไส้แตก ไอ้นี่ถ้าผมออก ulti อีกครั้งหนึ่งผมน่าจะทำ damage ใส่เขาได้นะ แต่ว่ายังไม่ยังไม่เร็วพอนะฮะ Energy Charge สิบสี่ โอเค เอ่อ Healing Wound นะฮะ Random หนึ่งครั้ง เอช พี Charge Random อีกครั้งหนึ่งฮะ แล้วก็เอาเป็น อันนี้ก็น่าเอา แต่ว่าจริงๆ Energy Ultimate ก็น่าเอาเหมือนกัน เอามาฮะ แล้วก็ตรงนี้ Healing Healing อันนี้ Damage Damage ผมเล่นสายเลือด ฉะนั้นผมจะไปของเติมเลือด Life Steal Damage โอเค เผื่อจะได้ไป combo กับเจ้าไอ้ Medical Explosion นะฮะ โอเค ฮิวหน่อย ฮิวหน่อย ฮิวสู้ขึ้นมา อ่ะ ฮิวขึ้นมา พออย่าติดคริ โอเค ชนะครับผม ยังไม่ได้ฮิวเลย ปางตายกันหมดแล้วอ่ะ อืม พวกเขาปางตายกันจะหมดแล้วนะ random หนึ่งครั้ง ไอ้นี่ขโมยเลือด ไอ้นี่เป็น Max เอช พี Damage เอา เอช พี Strike นะ เพราะว่าผมจะได้มีโอกาสที่จะ Healing ตรงนี้มากขึ้นนะ แล้วก็เอาเป็น Charge Missile นะ โอเค แล้วก็ตรงนี้เดี๋ยวผมจะเอาหนึ่ง skill เพื่อที่จะได้เอฟเฟกของเจ้า Pick Up ตรงนี้นะ เจ้านี่ขโมยเลือด max เลือดผมจะได้เยอะขึ้น เอามา โอเค เจอกอบลินครับผม โอเค ยังไม่มี Time Curse นะ โอเค ผมน่าจะชนะทุกคน ไม่น่าจะยากนะ แล้วก็ดูทรงจากเขา เขายังไม่มีพวก Therapy Ray อะไรเลย จริงๆกอบลินยิ่งต้องรีบมี Therapy Ray ให้ไวที่สุดนะ เพราะว่ามันเป็น Medi- เอ่อ Magic Damage ที่ทำได้ง่าย แล้วก็วน loop combo ได้ง่ายนะ ไอ้นี่ผมก็ไม่เข้าใจว่าเขาเล่นอะไรของเขานะ Charge cri หนึ่งอัน โอเค Healing Array เนาะ Healing Array แล้วก็เก็บเงินครับผม เจ้า Healing Array จะช่วยให้ผมมีเหมือนกับเสมือนอีกหนึ่งชีวิตพวกนี้นะ Healing Damage มาแล้วก็มา combo กับเจ้า Therapy Ray โอเค จะเจอใครนะผมอยากแก้แค้น Forest Ranger นะ อ่ะ เจอคุณพี่ Venom Dragon ผมว่าผมน่าจะชนะหรือเปล่า อ่ะ ฮิวขึ้นมาน้อง ผมชนะว่ะ Healing Array ขึ้นเรียบร้อย Forest Ranger ผมจะเอาคืนคุณนะ ตรงนี้ขอเป็น Random หนึ่งครั้ง ulti ครับผม อืม Charge Missile ผมเอาแค่นี้พอแล้วนะ Random หนึ่งครั้งอะ แล้วก็เอา ulti เนาะ แล้วก็ไปสาย ulti นะ ผมต้องการ Intensive นะฮะ ถ้าทำได้นะ ได้ เอช พี Wound Crit Ultimate ตรงนี้เนาะ โอเค Goblin Grinder ทำงานไปสองรอบแล้วถือว่าคุ้มแล้วนะ จะเจอใครรอบนี้น่าจะเจอ Forest Ranger นะ เจอจริงด้วย มาเจอกันครั้งที่สามผมต้องเอาคืนคุณแล้วล่ะนะฮะรอบนี้ ผมว่าผมต้องสู้ได้แล้วล่ะ ผมเริ่มมี damage แน่ตอนนี้ อ่ะ โอเค good อีกครั้งหนึ่งมา โอเค Healing Array ขึ้น โอเค good โอเค ไหว ไหวครับผม ผมจะไปสาย ulti รัวๆเลยนะทุกคน เพราะว่ามันจำเป็นแล้วนะ เอช พี Rampage เนาะ แล้วก็ทุกๆเลือด สี่ร้อย ที่เสียไป Attack ทั้งหมดจะเพิ่มขึ้น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ จัดมา Stun Ultimate จัดมา อืม แล้วก็เก็บเงินนะ Holy Explosion หนึ่งอันมาจากใคร ใครได้ ใครได้ คุณไม้เหรอวะ ใครนะคุณไม้อ๋อเจ้า แต่ว่ามันก็ทำลาย max เลือดไปแล้ว มันไม่ได้เกี่ยวกับการที่จะเพิ่มลดด้วยนะ ฉะนั้น น่าจะไม่ค่อยมีประโยชน์หรือเปล่า อ่ะ อุ้ย Endless Thunder มา มาเจอกันหน่อย เออ กูก็มี Healing Array มา Splash Damage เหมือนกันแล้ววะ ผมจะต้องไปหาเจ้านั่นให้ได้นะ โอโอเค Healing Ultimate จัดมา แล้วก็เพิ่ม Damage โดยการ Damage Mastery นะ ทุกๆหนึ่ง Unique Skill มันจะเพิ่ม Damage ให้ผม ตอนนี้มีทั้งหมดเป็น แปด อุ้ย เพิ่มนิดเดียวไม่เอานะ อ่า เอา Random ฮะ ตรงนี้ก็ขอ Random แล้วก็ทุกครั้งที่ปล่อย ulti แล้วมันจะออกไวขึ้นจากตรงนี้เอามา Time Curse เอามา เอาครับผม Random อีก Random อีก ไม่เก็บเงินแล้วทุกคนมา อ่ะ Holy Explosion จัดมา ผมยังมี Healing Array เดี๋ยวผม boost มาผมสู้ได้ โอเค ผมชนะ โอเค good ผมกำลังจะมี Intensive นะเมื่อกี้ เดี๋ยวคอยดูนะฮะ ผมจะชนะทุกคนรวดไปเลยนะ อันนี้ออก ulti แล้วจะได้ Healing ออก ulti แล้วจะมีการแปะ wound ออก ulti แล้วมี heal จัดมาแล้วก็จบเกมด้วย Intensive นะฮะ แล้วก็เพิ่ม max เลือด เพิ่ม max เลือด ถามว่าดีไหม จริงๆมันดี เพราะว่า Healing ของผมมันจะได้มี delay มากขึ้น อ่า Random ครับผม ได้ Tenacious Life นะ เดี๋ยวรอบหน้าผมจะเอาเป็น เอช พี Rampage ตรงนี้เพิ่ม อ่า Forest Ranger เริ่มต้น stun ไปเลยไอ้น้องนะ โอเค ulti ผมมาค่อนข้างจะไวได้อยู่ครับผม อ่า รอบนี้มังกรฟ้า อ่า เอช พี Rampage แล้วก็เพิ่ม Magic Crit ขึ้นมา แล้วก็ตรงนี้เพิ่มเลือดครับผม เอาเป็น เอช พี Rampage มาเพิ่มอีกหนึ่งเนาะ อ่า Random ครับผม Tenacious Life ถามว่าดีไหม จริงๆมันก็เหมือนจะดี เอามา โอเค Goblin Grinder ได้ใช้แค่หกก็คุ้มแล้วนะฮะ เหลือกันอีกสามหน่อ ผมว่าผมน่าจะกินนิ่มเลยว่ะ เพราะว่าเขาตีผมไม่เข้าเลยอ่ะ คนที่ดูเหมือนจะโหดมากๆ ก็คือเจ้าคนแคระพวกนี้เขายังเอาผมไม่ลงว่ะทุกคน ผมชนะแน่นอนนะ อ่า ยังไง ยังไง ฟ้าผ่าโคตรไว น่าจะเป็น speed เยอะ อ่า speed สองร้อย กว่าๆ แต่ของผมมันไวกว่านั้นอีกนะ เพราะว่า Intensive มันออกเลย แล้วก็มีโอกาสติด cri และที่เหลือก็จะเป็นรูปแบบการจี้ Damage อัดสวนเข้าไปเพิ่ม แต่ว่าจริงๆแล้วพระเอกรอบนี้ skill พระเอกคืออะไรเพื่อนๆ stun ครับผม stun ศูนย์จุดแปด ถึง สอง วิ แค่ สอง วิตรงเนี้ย คุณเวนอมดราก้อนเขาก็ตีผมไม่ออกไปประมาณ สี่ ประมาณ ยี่สิบห้า ครั้งแล้ว แล้ว damage ของแกมันคือ damage ตีทั้งนั้นเลยนะฮะ โอเค ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนครับผม แล้วเดี๋ยวไว้เจอกัน อี พี หน้าสำหรับ อี พี นี้เจ้ามังกร ulti damage ก็ลากันไปก่อน บ๊ายบายครับผม วู้ฮู้นะ